สวัสดีครับ ผม Mixer ครับ เจาะลึกกราฟในวันนี้นะครับ ผมจะตามติดนะครับ Bitcoin นะครับ แล้วก็ตลาดคริปโตนะครับ ทั้งตลาดเลยเนาะนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญที่น่าสนใจนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเทรดอยู่นะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกราฟกันดีกว่านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ Bitcoin ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ time frame day เลยเนี่ยเนาะราคามันยังคงเป็นขาลงเนาะนะครับผมสังเกตได้ตั้งแต่ที่ราคาเนี่ยมันไหลลงมาเรื่อยๆครับแล้วก็เราสามารถที่จะตีเส้น trend line นะครับ สังเกตไหมครับว่าเส้น trend line เนี่ยมันเป๊ะมากๆเลยนะครับ เห็นไหม swing high นี้ swing high นี้แล้วก็ swing high ปัจจุบันนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ยเห็นไหมครับ สำหรับใครที่แบบโอเคถ้าราคามันจะกลับตัวเนี่ยมันคงจะยืนเส้นนี้ได้เนาะนะครับแล้วมันก็คงไปต่ออย่างเงี้ยครับ แต่ทีเนี้ยจริง ๆแล้วเนี่ย เส้นเนี้ย <coughs> มันมีแค่นัยยะบางอย่างเท่านั้นครับ เราจะไม่สามารถที่จะใช้เส้นนี้ในการเทรดได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้เส้นนี้ในการเทรดได้อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ความผิดพลาดมันอาจจะมีมากขึ้นเนาะนะครับ ฉะนั้นคืออยากจะให้ทุกคนได้ลองดูหลากหลายมุมมองนะครับ สมมติว่าผมก็เข้าไปดู time frame ที่4ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ พอได้ time frame 4ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับในชุดเนี้ย นะ ตรงนี้ครับราคามันติดบริเวณ supply zone อยู่นะครับผมติด supply zone อยู่เนาะแล้วก็เห็นไหมสังเกตทุกคนดูดีนะครับ ราคามันไหลลงเรื่อยๆแล้วเห็นไหม นะครับ สังเกตไหมว่าใน time frame 4ชั่วโมงเนี่ย ราคามันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ผมให้ทั้งกรอบเนี่ยมันเป็นกรอบ sideway sideway ทั้งหมดเลย ฉะนั้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันลงมาที่บริเวณ ช่วงบริเวณ demand zone นะครับ หรือว่าใครจะมองว่ามันเป็นแนวรับด้วยก็ได้นะครับ ทั้งแนวรับแล้วก็ทั้ง demand zone นะครับ เราจะหาจังหวะนะครับในการ buy ขึ้นไป นะครับ ฉะนั้นคือกรอบ buy เนี่ยนะครับ ผมจะอยู่ตั้งแต่ชุดนี้ครับ ยันถึงชุดข้างล่างเลย อันนี้คือทั้งหมดของกรอบ buy หรือว่ากรอบที่เราจะกดเข้าเทรด long นะนะครับผมแล้วไปเก็บ target ที่แถวๆไหนครับ ก็คือแถวๆนี้เลย ก็คือบริเวณ supply zone ที่เดิมนะครับ เพราะถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งขึ้นไปถึง supply zone แล้ว supply เนี่ยไม่สามารถที่ราคาไม่สามารถที่ทำลาย supply ได้ มันจะเป็นภาพนี้ คือขึ้น แล้ววิ่งชนนะครับ แล้วก็ทำลงตามทำต่ำลงนะครับทำไมถึงบอกแบบนั้นนะครับ ทุกคนก็ลองสังเกตดูครับว่าใน time frame day อ่ะมันยังคงเป็นขาลงอยู่ เผลอๆนะครับเผลอๆตอนที่ราคามันวิ่งชนเนี่ย มันชนได้แค่นี้ฮะ แล้วมันก็ลงต่อนะครับ เพราะว่าใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันมีจุดสำคัญคือจุดนี้ครับ นี่จริงๆด้วยครับ เป็นจุดใกล้ๆเคียงกันเลย ก็คือตอนที่ราคามันวิ่งขึ้นไปฮะเนี่ยในชุดนี้ครับ ในชุดนี้ supply zone imbalance ใช้ได้เลยนะครับ ฉะนั้นคือถ้าราคามันลงมาที่บริเวณนี้แล้วนะครับ เนี่ยแถวๆนี้บริเวณที่ผมบอกจะ buy เนาะนะครับ ฝั่งนี้นะ แล้วไม่สามารถที่จะวิ่ง ผ่านขึ้นไปโซนนี้ได้ครับ อาจจะแตะอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้มันเป็น supply มันเป็นเส้น trend line ของ time frame day ใช่ไหมเท่ากับราคามันจะไปชนตรงนี้ แล้วมันถ้าไม่ผ่านปุ๊บเนี่ย มันก็คือจะลงต่อนะครับ แล้วลงไปต่อถึงไหนล่ะนะครับ พอผมมาดู time frame week เนี่ย สามารถที่จะลงได้ถึงเนี่ยช่วง step แรกเลยคือ 14,000 step ที่ 2 เลยนะครับ ก็คือช่วงราคานี้ครับ 10,000 ดอลลาร์นะครับ ถ้าภาพยังคงเป็นแบบนี้อยู่นะครับ Bitcoin น่าเป็นห่วงเหมือนกันที่ราคาจะลงไปข้างล่างนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ Bitcoin ด้วยนะครับ เราไปดู Ethereum กันดีกว่า โอเคครับ พอเรามาดู Ethereum เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วโอเค ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ ชัดเจนเลย นะ เห็นไหมนะครับ รวมถึงอะไรครับ รวมถึงว่าณปัจจุบันตอนนี้ราคาเนี่ย นะฮะ ไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆเลย ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ราคามันติดอยู่ที่บริเวณ demand zone อยู่นะครับในชุดนี้ และสังเกตนะ ตอนที่ราคาเด้ง demand เนี่ยนะครับ วิ่งผ่านไม่ผ่าน supply บริเวณนี้ อย่างเงี้ย เท่ากับว่าอะไรครับ ราคาถูกบีบอยู่ในกรอบ เห็นไหม เนี่ย ราคาถูกบีบอยู่ในกรอบ เท่ากับอะไรครับ แต่ว่าจะให้แนวโน้มขาลงมากกว่านะ แล้วลงไปถึงไหนครับ Ethereum ก็สามารถลงมาได้ถึงอีกรอบหนึ่งครับ ที่บริเวณราคา 1,100 ดอลลาร์ นะครับ หรือว่าลงต่ำอีกเรื่องก็คือ 900 นะครับ บริเวณ 900 ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย Ethereum สามารถลงถึงไหนได้บ้างนะครับ ไปดู Ethereum step ถัดไปคือ 700 ดอลลาร์ครับ นี่คือโอกาสที่ราคา Ethereum จะสามารถลงมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะยังไม่ bias ว่าราคามันจะต้องลงมาถึง 700 นะครับ เพราะว่า พอราคามันลงมาที่ย้ำที่เดิมอะครับ ย้ำที่เดิมบริเวณนี้นะ เพราะตรงที่เดิมตรงนี้ครับ มันยังคงมี demand zone อยู่บริเวณนี้ ฉะนั้นคือผมจะยังไม่ bias นะครับว่าเฮ้ยราคา Ethereum เนี่ย นะครับจะต้องลงมาที่บริเวณ 700 ดอลลาร์นะครับ แต่ จะต้องดูก่อนครับว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ตอนที่เขาลงมาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะทำลาย low นี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าบอกว่าทำลายบิตEthereum เนี่ยไม่สามารถทำลาย low นี้ได้นะครับ ก็แสดงว่า Ethereum มีโอกาสกลับตัวพร้อมกับ Bitcoin ช่วงบริเวณนี้ โอเคไหมเหมือนกันกับการที่ผมดู Bitcoin เมื่อให้สักครู่นี้ก็คือว่าถ้าราคามันผ่านจุดนี้ได้นะครับมันผ่านจุดนี้ได้ มันวิ่งขึ้นไป demand ใช้ demand แล้วก็วิ่งไม่ผ่าน supply ก็จะลงต่อ ถ้าสมมติมันผ่านแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะยกขึ้นไป และเหรียญอื่นๆก็จะตามมานะครับ ที่มีอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจครับ BNB ครับ <coughs> พิมพ์ผิดนะ BB BNB โอเค อ่ะ มาดูกันนะครับ BNB นะฮะ BNB เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่จุดที่น่าสนใจนะอ่ะอันนี้ผมมอง target ภาพใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ <coughs> day สามารถลงมาที่138 ดอลลาร์ได้เลยนะครับ โอเค แต่นั่นมันคือภาพที่มันกว้างมากเนาะ เรามาดูภาพแคบๆกันบ้างนะครับ สังเกตไหมครับว่า BNB เนี่ยนะครับ ในชุดนี้ครับมันถูกย้ำนะฮะมันถูกย้ำอยู่ บริเวณนี้ นะครับ มันถูกย้ำ2รอบแล้ว ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าราคาหลุดมาอีกรอบนึงครับ จุดนี้มันมีโอกาสที่จะหลุดนะครับ ภาพมันจะเป็นแบบนี้ครับ BNB ไม่ผ่าน Supply Day นะครับ BNB ไม่ผ่าน Supply Day เนี่ยใกล้ถึงละ ไม่ผ่าน แล้วเขาจะลงมาครับ และมีโอกาสหลุด ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ นี่ครับ ลงนี่เลย แล้วค่อยวิ่งขึ้นใหม่ นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันคือบริเวณ demand zone นะครับ ที่แข็งแรง และโอกาสที่จะกลับตัวในโซนนี้ก็ถือว่ามีเหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละชุดนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยรอ buy BNB ตรงนี้ครับ อันนี้คือสวยและเก็บกำไรได้เยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่า BNB มันจะต้องลงมาถึงข้างล่างนี่นะ แต่เพียงแค่ว่าไอ้นี่คือแผน 2 เดี๋ยวผมจะไปดูแผนรายละเอียดเชิงย่อยหน่อยนะครับ ไปทำเฟรม 4 ชั่วโมง พอเป็น 4 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นแล้วครับว่า BNB เนี่ยราคาเนี่ยนะครับ ในชุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ยิ่งผมอยากได้ราคาชุดนี้มากนะครับ บีบแคบๆหน่อยเนี่ยราคาที่ 190 91 นะครับ จริงๆมันวิ่งไปถึงแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าอยากได้ ราคา ถ้าขึ้นไปก็จะดีมากเลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นไปผมก็จะตกรถนะครับ ก็คือลงมาเลยข้างล่างนะครับ แล้วลงมาที่ตรงไหนครับ ก็ลงมาที่บริเวณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะลงมาที่แถวๆนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวผมวาดภาพให้ดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นภาพประมาณไหน โอเคครับ ภาพจะเป็นประมาณนี้ฮะ ถ้าให้ดีนะ ราคาต้องวิ่งกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วราคาจะต้องกลับลงมาเด้งตรงนี้ แล้วก็เด้งขึ้นไปครับ ไม่ผ่านครับ แล้วก็วิ่งทุบลงมาครับ อาจจะเด้งตรงนี้ด้วยซ้ำหรือถ้าไม่เด้งเลยก็จะวิ่งลงมาข้างล่างครับ บริเวณที่เรารอ buy ถ้าเป็นภาพนี้สวยมาก มันจะสวยงามมากเลยครับ เพราะว่าเราจะ sell ข้างบนแล้วก็ buy ข้างล่าง อันนี้คือ BNB ภาพที่แบบดีอ่ะ อันนี้คือดีอ่ะ เป็นแผนที่แบบอยากได้แบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องดูว่าเขาใจดีแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาใจดีก็จะกลายเป็นภาพนี้เลย นะฮะ ส่วน SL นะครับ ก็คือก็ต้องดูแหละครับว่าใครแบบไลฟ์สไตล์แบบไหนในการเทรด ใครใช้ time frame ไหนในการเทรด อย่างเช่นตรงเนี้ยผมวางแผนใน time frame 4 ชั่วโมงให้ดูนะครับ ซึ่งแผนเนี้ยมันอาจจะ action ในเดือนหน้าเลยก็ได้ นะครับ กว่าจะถึงข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้นะครับ เดือนแบบพฤศจิกาอะไรเงี้ย หลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้กดเทรด ฉะนั้นคือผมอยากให้ทุกคนได้แบบเขาเรียกว่านะ <coughs> ลอง manage ไลฟ์สไตล์ของตัวเองดูด้วยว่าแบบ ไลฟ์สไตล์ฉันเป็นแบบไหนนะครับฉันทำงานประจำไหมอะไรต่างๆพวกนี้ไหมนะครับ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้พวกต่างพวกเนี้ยในการวางแผนการเทรดนะครับ ผมก็จะมีแบบตั้งแต่ จริงๆผมมีหลาย ถ้าใครอยากจะศึกษาแบบจริงจังนะ ผมมีหลายคอร์สมากเลย นะครับ แต่คอร์สที่แนะนำที่สุดเลยนะครับ คือคอร์ส The Greatest Trader ครับ นะครับ ซึ่งเป็นเนี่ยผมสังเกตทุกคนดูไหม ผมไม่ได้เปิด indicator สักตัวเลยครับ ซึ่งคอร์ส The Greatest นะครับทำให้ทุกคนสามารถที่จะวิเคราะห์แบบผมได้ โดยที่ไม่ต้องมี indicator เลย เคยใช่ไหมว่าเวลาเราเทรด indicator แล้วมันไม่ work อ่ะใช่ไหมครับ หรือว่ามันวุ่นวายกับการตัดสินใจมากเลย แล้วก็มันขัดแย้งกันเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยผมวิเคราะห์จากโครงสร้างจริงๆครับ ผมวิเคราะห์จากการที่ผมใช้ demand supply นะครับ ประยุกต์หลายอย่างหลายๆอย่าง คล้ายๆหลายคนก็เห็น หลายคนก็จะเห็นว่าผมตีกรอบแค่นี้เองเหรอ เปล่าครับ จริงๆแล้วมันมีsetup อะไรต่างๆที่อยู่ในหัวผมหมดแล้ว นะครับไอ้จุดไหนมันสำคัญ ทั้งๆที่แบบมันมีตั้งหลายจุด <coughs> แต่ทำไมผมเลือกจุดนี้ นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับผมมันมีอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ นั่นก็คือเนื้อหาที่มันอยู่ในคอร์ส The Great Test คือคอร์สสูงที่สุดของผมแล้วสำหรับใครที่อยากจะศึกษาจริงจังนะครับ ผมแนะนำคอร์ส The Great Test เลยนะครับ ทุกคนจะสามารถวางแผนและเทรดแบบผมได้เลย นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่ทุกคนนะครับสู่นะครับ Mixer Community นะครับ ใครอยากติดตามผมเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามที่ Facebook นะครับ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับ YouTube นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยแล้วก็มีช่อง TikTok นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ